สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะที่มานำเสนอ พามา ชม การขายยางนะคะเนาะ บรรยากาศการขายยางที่บ้านท่าชัวนะคะลานยางบ้านท่าแม่ติ๋มสิพามาชมนะคะพอดีแม่ติ๋มก็มาขายยางนำเนาะค่ะเนาะ มาขายยางนำ บรรยากาศการขายยางก็สิประมาณนี้แหละค่ะ รถก็กำลังมาค่ะกำลังถอยเข้ามาแล้วค่ะ รถ ค่ะ รถพ่วงค่ะกำลัง มาแล้วนะคะแต่เขาถอดแม่ออกแล้วค่ะ บรรยากาศการขายยางก็มีลูก สมาชิกชาวสวนยางนะคะเนาะมาขายนำกัน
มาสั่ง
เป็นจั่งใดจ้ามาขายยางแม่นบ่จ้า
จ้ามาขายอย่างน้ำกันจ้ามาขายอย่างเด้อมื้อนี้รวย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 เฮงๆปังๆจ้ามาขายอย่างมาขายอย่าง
เฮงๆปังๆเนาะเฮงๆเนาะจ้ะ มีหลายคนเนาะค่ะมาขายนำกัน
มาขายอย่าง
ก็ตอนนี้ก็ แม่ติ๋มสิพาเข้าไปชมนะคะเนาะบรรยากาศการขายยางจ้า นี่คือบรรยากาศการขายยางค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากเลยดู ประมาณเท่าไหร่100 โล หนักค่ะนี่ หนักมากเลยค่ะ112
ตู้นี้6 สอบ 121
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่อง YouTube แม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ
ตัวนี้
โอ้โหมาพูดแท้
121 สวัสดีค่ะ
121
บรรยากาศนะคะโอ้ยยางก้อนใหญ่ค่ะ เพื่อนเบิ่งยาง ยก4 คนเลยค่ะ หนักมากเลยค่ะหนักค่ะก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งค่ะพี่น้อง119ก้อนแต่ละก้อนหนักมากเลยค่ะ ใหญ่ค่ะใหญ่เลย สุดยอดนะคะบรรยากาศการขายยาง เถ้าแก่มารับซื้อนะคะมื้อนี้ ราคายาง30 บาท 10 สตางค์นะคะราคายางสดมื้อนี้นะคะ แม่ติ๋มบ้านสวนที่พาเลาะมาเที่ยวมาชมการสั่งยางค่ะ นี่คือกรรมการนะคะตอนนี้กรรมการ
เพิ่นได้หาสอบหกสอบเพิ่นได้
เขียนนะคะ ให้ละเอียดนะคะ
กิโลหลายเนาะตัวได้เป็น10 สอบได้บ่กิโลบ่ซ้ำเพิ่น
เขียนจำนวน ให้ตรงกันนะคะ
สอบละ50 60
แผนกเขียนนะคะแผนกมีหลายแผนกค่ะแผนกยกแผนกชั่ง แผนกลากยาง ยางนี่แต่ก่อนนี่ไงค่ะ ยกน้ำหนัก4 คนถึงจะนะคะยกแต่สั่ง หนักมากเลย
1 4 6 7 5
675
675 กิโล
คูณ3
สุดยอดเลยค่ะ
20317
บรรยากาศก็มีการขายของด้วยนะคะ ขายน้ำ
2 ศอกสันซ่า
ทันโยดึงสีว่าไหมจ๊ะ พ่อแม่เขียนอะไรถูกแล้ว
90
เอา บ่
เทิน2709
บรรยากาศช่างยางนะคะ
จ้า ข่อยกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวนะพญาจางข่อยกำลังอัดคลิป YouTube อยู่แหม่ จ้าขอบคุณค่ะ
นะคะ มาเจ้าหลายๆเจ้านะคะ
โอ้ย หลายเลย จ้าต่อจ้า ต่อเลยนะจ้าคุณนะ
แต่ละถุงนะคะหนักมากเลยค่ะ
แต่ละถุงร้อยกว่าโลแหม่มันติ๋ม 117 120เออ
บ่ได้ดีเนาะ บ่ยอดให้ถึง100ที่ของข่อย
ตี
70 90
ตี
ประมาณนี้ล่ะ80
เออของร่างเจ้าก็ประมาณ
100กว่าเนาะ
117 115นี่แหละ ก็แล้วแต่สอบหน่อยสอบใหญ่เนาะ
นี่คือบรรยากาศการขายยางนะคะ
บรรยากาศขาย
ร้านยางบ้านท่าช่วงนะคะ บ้านท่าช่วงอำเภอทุ่งฝน
สอบหน่อยก็บ่ถึงร้อย
จังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อนๆแม่ติ๋มก็มาขายยางน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยางแม่ติ๋มก็อยู่ประมาณตันกว่าเหมือนกันนะคะ ประมาณตันกว่าแม่ติ๋มก็ต้องมานั่งขาขาย
บรรยากาศการขายยางมันกำลังสั่ง
ยางนะคะ ยางมีหลายเจ้านะคะ
ประมาณ200ได้บ่
100 กว่า 100กว่าแต่ละเจ้ากันหลายค่ะ
ร้อยกว่านี่แหละเนาะ
ตอนนี้ค่ะเศรษฐกิจทางนี้ก็กรีดยางนะคะเนาะบ้านท่าช่วงเขากรีดยางหลายค่ะ
ร้อยกว่าเจ้า บ้านท่าช่วงจ้า
หลายๆแผนกนะคะเนาะ
อุดร
แผนกลากนะคะลากยางออกมาแล้วก็ปาดถุงนะคะ
ช่างยาง
สุดยอดมากเลยค่ะ
สอบน้อยก็ได้เก็บ10 กิโลสอบใหญ่ก็100กว่าโล
นะคะชมบรรยากาศ
ตำน้ำจิ้มหอยแครงค่ะ
คลึกครื้นเหลือเกินค่ะ นี่แม่ครัวเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะตอนนี้
ตำน้ำจิ้มหอยแครงค่ะ
ตำน้ำจิ้มหอยแครงค่ะ มีหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะทั้งแม่ค้าแม่ขายมาขายของทั้งเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ สมาชิกทีมบ้านเดียวกันค่ะพี่น้อง
เพิ่นต้มน้ำอ่ะของเพิ่น
เอาเดี๋ยวของยายหวะ
เออ
นี่ยังนั่นยาย ตรงมัน
ต้มมัน เอาเจ้าก็ลวกไหมที่เรา
ของหวานก็มีจ้ะ
ได้
มีหอดของหวานเด้อค่ะเด้อ
เนี่ยของหวานก็มี น้ำจิ้มหอยแครงบอกมื้อนี้บ่มีไผนะคะมาขายหอยบอก
เดี๋ยวมาส่งจ้าตามน้ำจิ้มรอจ้า
โอเคโอเคจะได้ซื้ออยู่
จ้าตามน้ำจิ้มรอจ้า
โอ้
รอ
โอ้นึกว่า
พักก็มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเอาอยู่นะเดี๋ยวจะเอาอยู่จะเอาอยู่ให้น้องหอยแครงมาหนูคิดว่าบ่มีหอยแครงถ้ามีหอยแครงจะซื้อผักด้วย
อะไร อยู่เฮียนก็ยัง
เจ้
เพิ่นเอา
เออให้เพิ่นโหลดค่ะ
อยู่เฮียนก็ได้อยู่เฮียน
เดี๋ยวแม่ติ๋มอันซื้อหอยก่อน อาจจะเอาไปสตะนะคะมาแล่งค่ะ
เฮ็ดแล้วมื้อนั้นชา
เจ้
กรอบๆแซ่บ มีผักสวยๆด้วยนะคะ
เฮียสะเฮียไส้บ่เฮียสะเฮียไส้บ่
ตำน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วค่ะวันนี้
บรรยากาศการขายยางนะคะมีทุกอย่างที่จ้า ทุกอย่างทุกแนวนะคะที่นี่
เอารากผักชีไม่มีเหรอ
นู่นนู่นอยู่กับ ตู้คอนหลายเป็นไง
ขอหน่อยได้ไหม
ไม่ไปเอาแต่หาง
326
ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศ
03
คิดลงนะคะ ราคายาง
9812
จะอะไรจะกิโลกิโล สั่งเลยนะคะเครื่อง
หน้าจอย6สอบ
ถาม
56สั่งแรก 58 57 25
บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ มีทั้ง สมาคมนะคะพ่อค้าขายยางนะคะ
ได้ ได้ฮอนมาบอกฮอนเฮียนพร้อมพุ่นละ
มาขายยางบ่จ้า
โอนแล้ว
เอออันกูรู้ถามหาอยู่จังซั่น
มาจังไดบ่ได้กินเหมือนได้แค่ได้หลายอีหยังก็ได้ฮะ
เพิ่นมาถามหมู่แตะโดนพุ่น
อะไรอยู่ไสบัด
บ่มีไผเราละเมือ
โอ้ยว่าอย่างงี้เนาะเตี้ย
ได้การแล้วยังมาบอกเราอีก กูนี่ซ้ำใด
เอา
มันได้เครียด
ที่แรกกันคอยได้การหันเขาเจ้าให้ผู้แก่การหันมาบอกให้เรียบร้อยเขาเจ้าบ่บอกได้บัวเลยมา
อันนี้พระเอกประจำกล้องนะ
ก็เลยถามเล่า
อันนี้พ่อค้าค่ะพ่อค้าสวัสดีค่ะ พ่อค้าใจดียิ้มเบยๆยิ้มเบยๆ
ไป มาเด้อ ถ้าผู้อื่นนับถือกันอยู่สิแต่ยังดีก็พี่น้องเจ้าของก็มีดีแต่บ่ค่อยเว้าอี ก็สิเว้าซื่อโลด แม่นบ่จานุ คือเจ้านี่ข่อยจะกินเหล้าขวดนึงนี่ข่อยได้โลดนี่ คือได้ติ๋มนี่ไม่ข่อยแน่ได้โลด ไปข่อยบ่มีข่อยเอาน้ำเจ้านี่เงินนี่ข่อยได้บ่ เจ้าของสิข่อยเจ้านี่ก็ได้
บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นกันเองแล้วก็ธรรมชาตินะคะ บ้านเรา ธรรมชาติบ้านๆนะคะเนาะเป็น ลานยางที่สร้างรายได้ให้กับ ชาวสวนยางนะคะเนาะเพราะว่ายางตอนนี้ก็ถือว่าราคาก็ยังโอเคอยู่เนาะค่ะ เกษตรกรก็พอได้มีเงินมีทองนำ เนาะ ทุกนี่ก็คือบรรยากาศ ทั้งหมดกี่นะ
8
จะ
8 ถึง 10
60
8 ถึง 10
ที่เราร่วมหมด
292
แล้วแต่สิได้
ถึงว่าร่วมด้วยกัน
เออ
อะไรจะคิดที่จะดู
แต่ว่าบ่ให้หลุด8 โฆษณาสิลง
54ด้าแม่3 2
มีหลายแผนกนะคะมีหลายแผนก มีหลายแผนกนะคะโอ้ยางเราเยอะมากเลย
ไปแผนกบัญชีแผนกบัญชี
ยางหลายค่ะมันนี่ยางหลายค่ะรวยๆปังๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อ กรรมการทุกคนต้องเสียงแรงมากนะคะต้องพ่อ
40ตัดบิน 149
เงินนี่ มันก็สินับไว้เป็น ถุง
4484
สั่งเสร็จปั๊บก็ได้นะคะได้เงินนะคะแล้วก็กลับบ้านไปเลย
5 สอบ72สั่งแรก
การเงินดีค่ะดี การเงินเดินสะพัดดีนะ
ล้านกว่าละเดือนละล้าน
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม
สองสั่งเนาะครับเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
สองก้อน
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้แม่ติ๋มฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ หากกดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มนำเด้อค่ะโอกาสหน้าแม่ติ๋มจะพามาชมอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ